สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับผมเอนะครับ เจอกันกับช่วงเย็นๆนะครับ ผมพาไปชม รถที่จะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าทั้ง 2 คันนะครับ เป็น L 5228 ทั้ง 2 คันนะครับ ก็วันนี้ก็มาลอกลายนะครับ ติดสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ในส่วนของคันแรกนะครับ คันนี้ก็คือจะส่งมอบให้กับคุณสุทธินันท์นะครับ อยู่ที่บ้านเมืองเก่านะครับ ตำบลบ้านยางอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ เป็น 5228 นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับ คุณณัฐวิกาวิภานะครับ อยู่ที่ตำบลกุดขอนแก่นนะครับอำเภอภูเวียงนะครับ ก็จะส่งพร้อมกัน 2 คันแบบนี้เลยนะครับ ก็ลูกค้าก็เลือกอุปกรณ์ทั้ง 3 ชิ้นนะครับ ใบมีดด้านหน้าผานพวนนะครับ แล้วก็จอบหมุนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการออกรถนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เข้าสู่ฤดูการทำงานทำนานะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เงื่อนไขออกรถเป็นยังไงนะครับ ดาวเท่าไหร่ผ่อนแบบไหนนะครับ มีงวดย่อยหรือไม่มีงวดย่อยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ พามาชมนะครับรถที่จะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ